สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่กูสู่คุณพบพอกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพอกันมื้อนี้มีตัวเลขมาฝากมาตอนมาเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า มาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจนะจ้า หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทางอยากวางในช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขมีที่มา เลขผีบอกหรือว่า ฝันใดตัวแดงจึ้งครึ่งฝันแม่นๆก็อย่าลืมค่ะทักทายกันมาตาม ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี่เลยเด้อจ้า เป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวทั้งสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนเด้อจ้า สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาตอนกันได้จ้า คลิปนี้มีความฝันของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์มาเว้าสู่กันฟังพี่น้องจ้า สาวบ้านนาว่าซั่นว่าโศกหมานบ่ว่าซั่นเพิ่นมาหาสาวบ้านนาจ้า บ่หมานแล้วจ้าว่าซั่นดอก อันก็ย้านว่าสิซื้อตัวใดก็ดังเนาะสงสัยสิบ่มีดวงก็เลยบอกเพิ่นจังซี่ เพิ่นเลยว่าเพิ่นโศกเพิ่นหมานอยู่กะที่มือเพิ่นสุดท้ายเพิ่นฝันได้หนึ่งเก้า เพิ่นก็เลยว่าหนึ่งเก้าน่ะมันเขาเจ้าเข้าโครงการคนละครึ่งเราก็เลยไปกลับหัวไว้เป็นเอ่อหนึ่งหกหกหนึ่งจ้ะเพิ่นก็เลยได้หมาน งวดนี้ได้ได้คักอยู่ว่าซั่นว่าแสดงว่าเพิ่นถืกหลายคักอยู่จ้ะแต่ถาบัดนาบ่ได้ถามเพิ่นว่าถืกหลายปานใดเนาะการนั้นก็เป็นนั่นสิทธิ์ส่วนตัวของเพิ่นก็บ่อยากถามเพิ่นจ้า เพิ่นเลยว่าผู้ใดโชคหมานนำเพิ่นก็ดีใจนำเด้อสำหรับคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ที่เพิ่นได้เว้าความฝันมาฝากมาตอนมือเพิ่นฝันมือเลขออกมือคนสุดท้าย ลางคนก็ว่าหมานนำเพิ่นอยู่จ้า เอฟ ซี แฟนช่องก็ว่ากลับหัวลงก็ได้อยู่สาบานาได้ป่นได้แก้วปะนะเอ้าก็ดีใจนำจ้าก็อย่าลืมเด้อผู้ใดโชคผู้ใดหมานนำเพิ่นเจียดบาทสองบาททำบุญนำจ้าเพราะเพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญจ้ะสะสมแต้มบุญเนาะ สำหรับตัวเลขคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ก็ได้จ้ะ คลิปนี้เพิ่นมาเว้าสู่สาวบานาฟังสาวบานาเอ้ยว่าซั่น งวดนี้จังได๋มาฝันแต่ต่องวดแต่สาวบานา แต่บ่ได้ฝันเป็นตัวเลขเด้ว่าซั่น ฝันแต่ต่องวดเลยพอตัวเลขออกปุ๊บ คืออ่ากลางคืนของวันที่สิบเจ็ดฝันฝันต่องวดจ้ะ ฝันว่าไปนาอีกแล้วว่าซั่นไปนาโอ้ยคนหลายว่าซั่นในความฝัน คนหลายคักสาวนาคือเขาวิดปลาไหมคะคืออันถ้าเขานาปลาแล้วแล้วเขาคนก็สิเริ่มสูบน้ำออกจากสระแล้วก็สิจับปลากันแม่นบ่ ในฝันเพิ่นเป็นจังซั่นเลยเพิ่นว่า คนหลายเนี่ยหลายว่าซั่นเพิ่นย่างไปนะมองหันเพิ่นไปอีกแล้วไปหม่องบ่รู้จักคนอีกแล้ว เพิ่นก็เลยว่าโอ้ไปใส่ยามใดฝันก็ ไปบ่บ่รู้จักคนจักหม่องเพิ่นว่า คนก็โซกันแตกสวดสวดล้อจับปลาเขาคือวิดน้ำขึ้นมาอยู่ไหมคะวิดน้ำให้น้ำเบิดแล้วล้อจับปลา เราก็ไปนั่งเราก็ผู้นึงล่ะไปนั่งล้อจับปลานำเขาว่าซั่น อันไปนั่งรอพอตาน้ำแห้งแล้วคนก็ลงจับปลาบ่มีเจ้าของหนองเด้จ้ะเพิ่นว่าบ่มีเจ้าของหนองแต่ว่าคนนี่ลงไปหลายหลายหนองก็ใหญ่ปลาก็หลายว่าซั่นสูบน้ำออกแล้วปลาหลายหลายสาบนาเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นหลายคักว่าซั่นเทิงปลาดุกปลาคอสารพัดปลาว่าซั่นว่าเพิ่นว่าสารพัดปลาปลาหลายอีหลีสาบนาว่าซั่นคนก็ลงไปเขาก็เอาของเอากระตอกกระตาเอาเอ่ออีหยังกระวิงสิแม่ค่ะไปคุบเอาปลาเพิ่นว่าเพิ่นก็ไปจับจับได้แต่ปลาดุกอ้อยต่อยพะนะปลาหลายชนิดเป็นหยังคือจับได้แต่ปลาดุกพะนะอันปลาดุกข่อยบ่กินข่อยมักปล่อยปลาดุกข่อยบ่กินพะนะแต่ก็ยังจับได้แต่ปลาดุกได้หลายหลายสิเอาปลาอื่นก็บ่ได้ได้แต่ปลาดุกว่าซั่นว่าในความฝันบัดนี้ปลาดุกน่ะมันมีเงียงแม่นบ่จ้ะมีเงืออันมีอันอันเงียงสองข้างที่อยู่ข้างน่ะมันตอดเพิ่นเลียดสะเลยว่าซั่นจับปลาก็ได้หลายปลาก็ตอดปวดปวดในความฝันเลียดออกน้ำมือเพิ่นเพิ่นตกใจสะดุดตื่นพี่น้องจ้าโอ้ยเพิ่นว่าตกใจแฮงตื่นในภาพยังติดตาอยู่ว่าปวดที่ปลาตอดมือนี่แม่ค่ะปลาดุกน่ะเลือดก็ออกเพิ่นว่าปาดคือฝันจังซี่สะดุดตื่นฝันแค่มื้อนั้นค่ะมื้อเดียวที่ต่องวดเพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นมาเว้าสู่ฟังความฝันให้ฟังเลยล่ะจ้ะสาวนาก็เลยว่าป้าเจ้าคือหัวมาเว้าสู่ฟังโอ้หัวก็ว่างว่าซั่นเพิ่นก็เลยหัวก็มาเว้าให้ฟังมื้อนี้สาวนาก็เลยว่าแม่มก็เลยว่าฝันดีแท้คันฝันว่าได้จับปลาฝันดีก็คิดว่าฝันดีว่าซั่นงวดว่างั้นเพิ่นก็ฝันต่องวดว่าจับปลาจังซี่ล่ะเพิ่นก็ถูกเลขเพิ่นว่าเพิ่นก็โชคก็หมานเห็นบ่จ้ะเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเพิ่นก็เลยว่าเอามาแบ่งปันเว้าสู่ฟังซื่อๆเด้อสาวนาว่าซั่นแต่ว่ามันบ่เป็นตัวเลขว่าซั่นสิว่าจังใดล่ะมันบ่ได้เป็นตัวหรือสาวนาสิตีเป็นตัวใดโอ้ยสาวนาก็ตีตัวเดียวเท่าแล้วเนาะกันว่าจับปลาก็สิบ่แปดห้าแปดนั่นบ่หรือพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี คิดว่าจังใดจ้ะก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับตัวเลขและแนวทางสาวนาก็หยิบยกมาเว้าตามที่เพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะสำหรับผู้ใดที่รอเนาะค่ะรอความฝันแม่นๆของคนฝันแม่นห้าหกศูนย์ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นหลายเด้อค่ะก็ยอมรับเลยค่ะว่าคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์นี่เพิ่นฝันแม่นอีหลีพี่น้องก็แม่นสาวนาซื้อนำเพิ่นนี่โอ้ได้กินได้อยากคงวดแต่ว่าสาวนาดวงบ่สมพงเพิ่นบ่เคยถือเลขนำเพิ่นจักเที่ยจ้ะสาดว่าตัวใดก็อันเนาะค่ะลางเที่ยเพิ่นบอกมาน่ะบ่มักนำเพิ่นจังซี่แหมจ้ะก็เลยบ่มีดวงสมพงเพิ่นแต่ก็ยังหยิบยกตัวเลขที่เพิ่นเว้าสู่ฟังมาฝากมาตอน เอฟ ซี แฟนช่องอยู่คือเก่าเนาะค่ะหรือว่า เอฟ ซี ตีเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อรออีกว่าเพิ่นสิฝันยังย้ำอีกบ่ค่ะเพราะว่าเพิ่นจะฝันย้ำแล้วก็ถ้าไปซื้อมาแล้วเพิ่นก็สิฝันย้ำอีกหรือมื้อหวยออกเพิ่นก็จะฝันอีกก็รอมื้อหวยออกเพิ่นฝันแม่นที่สุดคือมื้อหวยออกพี่น้อง สองงวดติดแล้วเด้ค่ะ ที่เพิ่นฝันมื้อหวยออก ออกมาสองงวดติดแล้วค่ะถึงบักอันอันแปดเก้าถึงบักหกหนึ่งนี่จ้ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนแบบที่เพิ่นเว้าสู่ฟัง เนาะค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณเพิ่นอยู่ค่ะที่เพิ่นมีน้ำใจมาเว้าสู่ฟังอีกอยู่ เนาะค่ะแต่ว่าก็ฝากความหวังไว้กับเพิ่นนั่นละเพราะว่าสาวบ้านนามักเลขเนาะก็บอกอยู่ว่า โปรดภัยพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี นำแน่ค่ะเพราะว่าคนมักเลขก็หลายเพราะว่าเพิ่นฝันแม่นคัก เนาะค่ะเอา นี่ล่ะค่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่หกเจ็ดนี่ ผู้ใดตีตัวเลขเป็นเป็นจังไดเว้าสู่ฟังแน่แต่ว่าคลิปนี้บ่เป็นตัวเลขเด้อค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวสาวบ้านนาตีให้นี่แปดห้าห้าแปดลองเบิ่งค่ะเพราะฝันว่าจับปลาเด้แต่ว่าปลาดุกนี่ที่พี่น้องสิตีว่าเป็นจังได อันนี้ก็ตีบ่ออกจ้ะ จักสิตีว่าจังใดเพราะว่ามันนั่นอันนี้เพิ่นจนว่าเลือดออก หรือว่าจะออกอายุเพิ่น เอ้าเดี๋ยว สาวบ้านนาจะรวบรวมความฝันหลายๆความฝันของเพิ่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นว่าเพิ่นฝันอีหยังแน่หรือว่าล้อมือเลขออกเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดตีได้ตัวใดผู้ใดตีความฝันใดแม่นๆก็มิ่นใต้คลิป มาเว้ามาฝากมาตอนนำเด้อจ้าเด้อ เอาค่ะมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเปิดค่าการมองเห็น คลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสาวบ้านนาตีเป็นแปดห้าห้าแปดเด้อผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุผู้ใดได้ยินคลิปนี้รวยรวยปังปังรับเงินล้านไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ